สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักของคุณครูทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูในกิจกรรมเตรียมความพร้อมเชาว์ปัญญาค่ะ และวันนี้นะคะ คุณครูก็มีเกมมาให้เด็กๆได้เล่นกันอีกนะคะ เกมนี้นะคะจะให้เด็กๆนะคะ ช่วยคุณครูตามหาภาพที่มีคุณสมบัติที่แตกต่างจากพวกค่ะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้จุดประสงค์กันเลยค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ มีดังนี้เลย หนึ่ง เพื่อให้เด็กรู้จักประโยชน์และวิธีใช้สิ่งของต่างๆได้ค่ะ สอง เพื่อให้เด็กรู้จักแยกหมวดหมู่สิ่งของต่างๆได้ค่ะ ให้เด็กๆนะคะ หาภาพที่มีคุณสมบัติที่แตกต่างไปจากพวกค่ะ อย่างเช่นตัวอย่างกันนะคะ มีขนมปังไส้กรอก เบอร์เกอร์ ขนมปัง และลูกอมค่ะ เด็กๆคิดว่าสิ่งของไหนคะที่คุณสมบัติแตกต่างกันไป ใช่เลยค่ะ นั่นก็คือลูกอมนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างต่อไปค่ะ มีรถเฮลิคอปเตอร์ รถดับเพลิง รถบรรทุก เด็กๆดูสิคะ เด็กๆลองดูสิคะว่าภาพไหนที่มีคุณสมบัติที่แตกต่าง นั่นก็คือเฮลิคอปเตอร์นั่นเองค่ะ เมื่อเด็กๆพอเข้าใจแล้วนะคะ เดี๋ยวเด็กๆมาช่วยคุณครูหาคำตอบกันเลยค่ะ ให้เด็กๆนะคะ หาภาพที่มีคุณสมบัติที่แตกต่างจากพวกค่ะ เริ่มค่ะเฉลยค่ะ หัวมันค่ะ ให้เด็กๆนะคะ หาภาพที่มีคุณสมบัติที่แตกต่างจากพวกค่ะ เริ่มค่ะเฉลยค่ะ กระดิ่งกดค่ะ ให้เด็กๆนะคะ หาภาพที่มีคุณสมบัติที่แตกต่างจากพวกค่ะ เริ่มค่ะเฉลยค่ะ จักรยานนั่นเองค่ะ ให้เด็กๆนะคะ หาภาพที่มีคุณสมบัติที่แตกต่างจากพวกค่ะ เริ่มค่ะเฉลยค่ะ ถุงมือค่ะ ให้เด็กๆนะคะ หาภาพที่มีคุณสมบัติที่แตกต่างจากพวกค่ะ เริ่มค่ะ เฉลยค่ะ กระปุกออมสินหมูค่ะ ให้เด็กๆนะคะ หาภาพที่มีคุณสมบัติที่แตกต่างจากพวกค่ะ เริ่มค่ะ เฉลยค่ะ ไม้ขีดไฟค่ะ ให้เด็กๆนะคะ หาภาพที่มีคุณสมบัติที่แตกต่างจากพวกค่ะ เริ่มค่ะ เฉลยค่ะ ซอสมะเขือเทศค่ะ ให้เด็กๆนะคะ หาภาพที่มีคุณสมบัติที่แตกต่างจากพวกค่ะ เริ่มค่ะ เฉลยค่ะ คลิปหนีบกระดาษค่ะ ให้เด็กๆนะคะ หาภาพที่มีคุณสมบัติที่แตกต่างจากพวกค่ะ เริ่มค่ะ เฉลยค่ะ วิทยุนั่นเองค่ะ ให้เด็กๆนะคะ หาภาพที่มีคุณสมบัติที่แตกต่างจากพวกค่ะ เริ่มค่ะ เฉลยค่ะ แป้งสำหรับแต่งหน้านั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ ตอบถูกกันทุกข้อเลยใช่ไหมคะ แล้วกลับมาพบกับคุณครูใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ เด็กๆก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ เด็กๆอย่าลืมทบทวนเนื้อหากันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ เด็กๆที่น่ารักของคุณครูทุกคน